ข่าวด่วนครับท่านผู้ชม ลุงพลไม่รอดคุก โดนจำคุกเพิ่มเป็น ยี่สิบหก ปี จาก ยี่สิบ ปี ส่วนป้าแตนเมียลุงพลศาลยกฟ้องครับ รอดไป เหตุจากคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ แห่งบ้านกกอก จังหวัดมุกดาหาร ประเทศไทยเราก็แปลกประหลาดหลาย ๆ อย่างครับท่านผู้ชม อย่างเช่นคดีของน้องชมพู่ ที่เป็นมหากาพย์และอยู่ในความสนใจของประชาชนเป็นอย่างมาก เรื่องมันก็เกิดณบ้านกกอก
ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร
ซึ่งเกิดขึ้นมากว่า ห้า ปีแล้วล่ะครับ ก็คือเกิดขึ้นตั้งแต่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ซึ่งลุงพลหรือนายชัยพลวิภา ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาในขณะนั้น แต่หลายๆส่วนและหลายสำนักกลับสามารถเปลี่ยนจากผู้ต้องหาให้กลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือคนดังได้ในชั่วพริบตา และไม่ได้ให้ความสำคัญกับครอบครัวผู้เสียหายเลย มีการปั้นโน่นปั้นนี่จนได้ดิบได้ดี มีเงินมีทองการเป็นคนดังหลายล้าน มีเทศรับการปลูกปั้นจนเป็นคนดังยังไงบ้างมาติดตามดูกันครับ เช่น นี่คือลุงพล พบศพน้องชมพู่เป็นคนแรก บอกเจ้าหน้าที่วิทยุแจ้งสกัดจับผู้ต้องหาทุกหนทางเลย โซเชียลเชียร์กันใหญ่ว่าสมัยหนุ่มๆหล่อมากๆเป็นดาราได้เลย บ้าอย่างนั้นครับ ดังแล้วมีแฟนคลับเยอะแยะ ส่งช่างไปต่อเติมบ้านให้ ส่งเฟอร์นิเจอร์และข้าวของไปให้ถึงบ้าน มีนักแต่งเพลงแต่งเพลงให้ร้องเพราะสื่อต่างๆ ชมว่าลุงเสียงดีมาก ลุงพลกลายเป็นพรีเซนเตอร์ครีมอาหารเสริม และเดินแฟชั่นโชว์จนได้เงินได้ทองมากมาย ยิ่งยงยอดบัวงาม
แต่งเพลง
อยากเป็นป้าแตนแฟนลุงพล ให้นักร้องสาวพิมพ์จ๋ายอดบัวงามร้อง จนยอดวิวทะลุหลายล้าน แค่โพสต์นั่งกินข้าวลง YouTube ก็มียอดคนดูหลายล้านแล้ว คือคนมันดังนะครับ <laughs> มีคนแห่เหมารถไปดูบ้านลุงพลมากมาย จนสร้างรายได้ในการขายสินค้าของผู้คนในหมู่บ้าน นอกจากผู้คนแล้วยังมียูทูบเบอร์กว่า สี่สิบ ชีวิต ไปปักหลักตามไลฟ์สดลุงพล จนเกิดธุรกิจหลายอย่าง และที่เป็นที่ฮือฮาที่สุดก็คือขึ้นเวทีคอนเสิร์ตคู่กับ
จินตหรา พูนลาภ
กับคนมาดังอะนะครับ นอกจากนี้ยังมีโรงเรียนบางแห่งพานักเรียนไปทัศนศึกษาโดยการดูบ้านลุงพล ผู้ที่เคยสนับสนุนผู้ต้องหา และตอนนี้ศาลก็สั่งให้จำคุกเรียบร้อยแล้ว มันเอาสมองส่วนไหนคิดครับ ปั้นคนจากคนผิดกลายเป็นคนดังมีเงินมีทองขึ้นมาชั่วพริบตา และพอศาลตัดสินแล้วอย่างนี้มีใครรับผิดชอบกันบ้าง ท่านผู้ชมลองคิดดูนะครับ ว่าที่ผมพูดมานั้นเป็นอย่างที่ว่าหรือเปล่า ฝากเอาไว้ให้คิดครับผม